นี่นะคะดีไลค์ลพบุรีรีสอร์ทค่ะที่เรามาพักกัน ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆบ้านน็อกดาวน์ค่ะ ภายในห้องพักนะคะของดีไลท์ค่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะหน้าต่างเราก็จะเป็นแบบดีไซน์วงกลม ที่ดีไลท์อะค่ะเขาก็จะมี 10 ห้องเป็นแบบ เป็นบ้าน 10 หลังอะมีแต่ละสีสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำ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 ก็ประมาณนี้เลย ด้านนี้ก็จะมีกระจก มีแอร์มีทีวีด้านนี้นะคะ ส่วนตู้เย็นก็จะอยู่มุมนี้ค่ะ